อรุณสวัสดิ์ค่ะ แม่ๆตื่นปุ๊บนะคะ ก็จะดื่มคอลลาเจนเลยนะคะ ตัวนี้ Colla Telo แม่ก็ยังไม่ล้างหน้าไม่แปรงฟันนะคะ กินก่อนเลย ดื่มน้ำตอนเช้าดื่มให้ได้ 500-600 ml นะคะ ก็คือประมาณ 1 ขวดประมาณนี้ 1 ขวดนี้ทุกวันดื่มไปเลยชดเชยน้ำที่สูญเสียไปขณะหลับนะคะ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะดื่มน้ำเปล่าๆอย่างเดียวนะคะ เราก็จะชงเจ้าตัว Colla Telo นะคะ คอลลาเจนตัวนี้บำรุงผิวพรรณเราไปด้วย ตัวนี้คือสามารถทานได้ในช่วงที่เราเตรียมพร้อมตั้งครรภ์บำรุงไข่นะคะบำรุงผนังมดลูก พวกนี้ทานได้เลยปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ออกแบบมาให้เป็นคอลลาเจนของชาวเราโดยเฉพาะนะคะ จะมีความปลอดภัยไม่มีแบบแม้กระทั่งสารกันบูดยังไม่มีเลยนะคะ ไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ น้ำที่ใช้ในการชงนะคะ ประมาณ 250-300 ml นะคะ ก็จะทำละลายได้ดี แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะดื่มน้ำตามให้ได้ 500 ml นะคะ นี่ Colla Telo หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเป็นคอลลาเจนนะคะที่เติมตัว มากิเบอรี่ซึ่งมีงานวิจัยบอกว่าช่วยยืดความยาวเทโลเมียร์นะคะ ซึ่งเทโลเมียร์เนี่ยสัมพันธ์นะคะกับภาวะเจริญพันธุ์ แล้วก็ถ้าเทโลเมียร์สั้นนะคะ ไข่ก็จะแก่ ถ้าเทโลเมียร์สั้นนะคะ ก็จะเกิดภาวะแท้งบุตรได้ง่าย ถ้าเทโลเมียร์สั้นก็จะมีตัวอ่อนโครโมโซมผิดปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสวยแล้วเราก็ต้องสวยได้ลูกด้วยนะคะ กินคอลลาเจนได้ผิวพรรณสวยนะคะ แล้วก็จะต้อง กินตัวมากิเบอรี่นะคะ ที่มันเป็นสารสกัดในรูปของเดลฟินอนเป็น trademark นำเข้าจากเยอรมันนะคะ ตัวนี้ใส่ให้เป็นลิขสิทธิ์เลยนะคะ มันช่วยเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ไม่มีรสชาตินะคะ ตัวคอลลาเจนที่ใส่เป็นคอลลาเจนของญี่ปุ่นกับคอลลาเจนของฝรั่งเศส2สัญชาตินะคะบำรุงเข้าสู่ผิวโดยตรงเป็น dipeptide นะคะ ก็คือเป็นตัวที่มีโมเลกุลเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็ type 1 กับ type 3 นะคะบำรุงเข้าสู่ผิวนะคะ แล้วก็ยังบำรุงเกี่ยวกับความกระชับของมดลูก แล้วก็แข็งแรงยันเซลล์รกเลยตัวนี้นะคะ
บำรุงเต้านมด้วยไหมคะ
แล้วก็ตึงหน่อยค่ะลูก
อายอย่าดื่มของหนูหมด
<laughs>